คักเนาะ
ใหญ่ก็ใหญ่คักโพด
อื้อ
โพดอีเม
ดีดอก ดอกหนึ่งไปไฟเขาละ มันอุ้ยขาพี่น้อง
เนาะ
พี่น้อง โอ้ที่เรียกงัดสับลาบอยู่
เรียงตามลำเหลืองด้วยจ้ะ
เบิ่งเห็นว่างใหญ่ๆนี่บ่ได้ว่างอยู่ตลาดได้พี่น้องว่างอยู่เฮือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันกับเฮานะครับผม
จ้า
เจอกับเฮาสองคนพี่น้องมื้อนี้บนดอยนะครับ พิกัดเดิมจังหวัดลำพูนนะครับอำเภอเมทาอันนี้รอบบ่ายได้อครับผมรอบบ่ายแดดเปรียงๆเนาะสกิมเนาะย่างขึ้นมาครับเริ่มสิเว้าบ่เป็นคำแล้วพี่น้องเริ่มสิเว้ารวบๆรวบๆแล้วเริ่มเว้าบ่ถือคำแล้วไปเดี๋ยวพี่น้องครับไปลุยกันเลยครับผมหมานบ่หมานเนาะรอบบ่าย
จ้า
ไปลุยครับเข้ามากับหมานเฮ็ดไข่เลยพี่น้องรอบแรกกับหมานเฮ็ดไข่เนาะนี่จะดอกแข็งๆงามๆเลยครับเพิ่นบานแต่เพิ่นแข็งดีเด้
กำลังบาน
กำลังบาน
จุ่มเออจุ่ม
จุ่มแต่เห็ดไข่เลยพี่น้องมื้อนี้อาดแต่เห็ดตัวเทียมเลือกเอาโลด
โอ้
มักดอกใดก็เลือกเอา
ไข่ขาว
ตัวนี้ได้บ่นี่แก่บ่
ไม่เน่าละ
บ่ได้เอาพี่
กำลังบานเนาะ
จุ่ม
พี่น้อง
โอ้ที่เรียกงัดสับลาบอยู่
เรียงตามลำดับเลยจ้ะโอ้ยลูกพี่ใหญ่เพิ่น
กำลังสิบานเด้นี่
เอาใหญ่เอาเปรียบเขาเนาะ
จุ่มกำลังงามๆพี่น้องอู้ยสวยงามว้าเห็ดไข่น่ะนี่มันเห็ดละโงกบ่
เห็ดละโงกขาวบ้านไข่ยักษ์
เห็ดไข่พี่น้องนี่ที่โผดโผแห้งเลย
ฮัด
คักเนาะ
ใหญ่ก็ใหญ่คักโพด
อื้อ
โพดอีเมดอกเดียว
ดอกเดียวปนกินอยู่สองมือเลยนี่เนาะใหญ่แห้ง จูมคือสิคักเนาะ จูมเขาเนาะ
เบิ่งจูมหน่อยๆ เพิ่นไหม
มือเข้ามาลำอีก ป๊าด ดอกนี่ใหญ่คักพี่น้อง ละโงกเหลืองจูมนี่ ซ้ำละโงกขาวเลย ความใหญ่ของเพิ่น
ใหญ่แท้
ละโงกเหลืองขายาวๆ เลย
ขายาว
เนาะ ขายาวเลย
จอยเนาะ ขายาวๆ แต่จอยพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องที่ชมคลิปอยู่ขณะนี้ด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้
ขาว
ขาว บ่ทันกดติดตามช่องก็กดติดตามช่องไว้เด้อครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฮา ครัวอีสาน บ้านทุ่งสิพาลุยไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง <laughs> ฝาก
ดอกเขาเพิ่นหลายๆ เนาะ ละโงกค่ะ ละโงกเหลืองค่ะ เห็นอยู่นี่ประมาณสี่ดอกจ้ะ ขาเพิ่นดำเนาะ ตัดออกเลย
ป่าไฟไหม้ด้วย ป่าเคยไฟไหม้
แม่นบ่
แม่น เบิ่งกันดูจ้ะ ขาว บ่ค่อยสวยงามเนาะ ถืกแดดโพด สองดอก จูมนี่ไหม
ให้ อู้ย เขา ด้านดินเห็น
สู่ด้านหินขึ้นเนาะ
ด้านหินขึ้น
เอายกขึ้นเบิ่ง ยกขึ้นให้เขาดู
เออ
เอาหลอดชีวิตแล้วเฮ็ดไปที จุ่มงามๆ
ครับ
โอ้ กำลังบาน สี่ดอก ถ้าได้ก็ได้ดอกหนึ่งเด้อครับผม ได้ดอกนี้ หมู่นั้นเพิ่นบานหมดแล้ว ดอกนี้กำลังตุ่มๆ อยู่ นี่ครับผม หมู่นี้เพิ่นบานแล้ว
ยังหลงเหลืออยู่เด้อจ้ะ แต่บ่หลายเนาะ ห่างๆ ค่ะ เห็ดละโงกขาว
เหลือง ละโงกเหลืองห่างๆ เด้อครับ เก็บเห็ดบนที่สูงพี่น้อง จักท้าทายเนาะ <laughs> นี่เห็ดไข่ เบิ่งรางแตกเวอร์ๆ อยู่
ใช่
ดอกงามที่ข้างหลังแตกเนาะ ได้บ่
ได้
อู้ ดอกหนึ่งเห็นบ่
หน้าแตก
หน้าแตกคัก ถืกแดดไป อู้ ทั้งเทิง
ไปพร้อม
หอมคักเนาะ
หอม
อื้อ
แดดทั้งหมู่บ้านเลย
แม่น แดดเมื่อวานนี่
แตกปั้นเขาตกแตก แต่แบบนี้หอมแต่เด้อ
แม่นนะ
แตก โอ้ หอม หอมเห็ดไข่เฒ่า
ดอกแห้งไปเลยก็มี
เนาะ ดอกเฒ่าก็มีเด้อจ้ะ
ได้บ่ นี่เขาแห้งซื่อบ่ แข็งเด้อน่ะ
เขาแห้ง
เนาะ
อุ้ย นั่นเห็นบ่
ได้บ่
เน่าแล้ว
กูดีจุ่ม
มันเป็นเชื้อ
อู้ ตั้งเทิงนะ บานเพอเวอร์อยู่ มาพี่
หามา จุ่มหน่อยกัน อู้ บานขึ้นไปปัน ขึ้นเลยสักเทิงก็มี ก็พอเพิ่นหอมห่วยห่วย เอาได้เด้อจ้ะ
จุ่มงามๆ
มื้อเช้าบ้าน
มื้อเช้ากับบาน ยกออกได้บ่ก้อนหิน
เออ
จุ่มงาม จุ่มนั้นลมถอนขึ้นแล้วกัน
เด้อ
พี่ห้อย ยกก้อนหินขึ้นเนาะ ว่าเขาเก็บ
แม่นว่าเขาเก็บ
เก็บก้อนกวาดก้อน
จุ่ม มันก็ใหญ่ขึ้น มันใหญ่ไวเนาะ
มื้ออื่นนี่ถ้าเบิ่งโลดมื้ออื่นนี่เนาะ
ใหญ่ขึ้นได้
รอบนี้เฮาก็อาจสิบ่เต็มตะกร้าเด้อพี่น้อง อาจจะเด้อครับผม ทีนี้เฮาก็ย่างออกเรื่อยๆล่ะ เห็นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมื้อมาลุ้นนำกันใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้คาดว่าสิมีคือเก่าละ เห็ดไข่พี่น้อง จุ่มน้อยๆ หลายหลาย ได้จุ่มเดียวเด้อครับผม จุ่มน้อยๆ เพิ่นหลายแฮง พุ้น ทางพุ้น จุ่มน้อยๆ หลายคัก ทางพุ้นดอกหนึ่งกำลังบาน หมวกเหลืองนะครับผม
หมวกเหลืองด้วยจ้ะ
ก้อนหินใหญ่ ขี้เดียด ไข่ นี่ที่ดอกบ่น่ารักแท้ ได้บ่ดอกข้างใน
อู้ มันหอมคักเนาะ หอมห่วยห่วย โต
ได้บ่ แก่แล้วมั้ง ผุแล้วมั้ง แก่นี่แก่ บางอันแก่ได้เนาะ บางอันแก่เพิ่นสิผุไปเลยนะ
อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อไปเนาะ
เชื้อ
ได้ดอกเดียวจ้ะ
จุ่มงามเนาะ
จุ่มน้อยจุ่มใหญ่ก็มีค่ะ กำลังเกิดก็มี
ใหญ่เขา บานเพ้อเว้อ
โอ้
งามนั่นนะ อุ้ย ขาพี่น้องเนาะ โพดโพ คักอีหลี
ปิ่งเด้อ
ปิ่งหอม 3 บาท 4 บาทที่กะว่านะพี่น้อง เบิ่งนี่เลย
โอ้
มีอยู่ห้าดอก สิได้อยู่สี่ดอก ดอกหนึ่งไปไฟเขาละ วันนี้ไข่น้ำมันนี่เนาะ ส่วนน้อยเด้อครับ ได้บ่
ได้ดอก
ได้ดอกนะ ได้สามดอก
งามแฮงพี่น้อง ไข่ขาวใหญ่
ผลงานเฮาเป็นนี่ เอ้ย เห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่ง จะดอกใหญ่ๆ เลย
ตาคือเก่าค่ะ
แม่น
ตาบักใหญ่เลยได้จ้านี่
ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ
จ้า ไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านจ้ะ
ครับผม ไป
ไปยามมื้อเช้านำเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เข้าสองรอบค่ะพี่น้อง ไป ไปเบิ่งอยู่บ้านจ้า
โอ้ มาถึงบ้านแล้วเด้อครับ นี่ เห็ดตึกรอบเช้ารอบบ่ายเนาะ สาวกิ่ง
จ้า
เบิ่งเห็นวางใหญ่ๆ นี่ บ่ได้วางอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง วางอยู่เฮือน
อันนี้รอบเช้าเนาะค่ะ
ครับผม
รอบเช้าก็เอามาแล้วเฮาก็เอามาผึ่งไว้ค่ะ
แม่นครับ
อย่าให้เพิ่นเน่าไวเนาะ
แม่น
จ้า เพราะว่าเห็ดนี่เพิ่นสิเสียไวค่ะ ก็มาผึ่งไว้ แบบนี้เลยจ้ะ คันเฮาใส่ถุงใส่ตะกร้าไว้นี่ อัดไว้
แม่น อัดไว้
เพิ่นเน่าไว
เน่าไวเลย
ดอกบานเพิ่น
ดอกบานหลายแฮงเนาะ เออ พุ้นน่ะพี่น้อง
อันนี้รอบสองรอบเนาะค่ะ
แม่นครับ
ก็เอาออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็มีดอกตูมเพิ่นค่ะ แยกใส่ตะกร้าไว้ นี่เห็ดละโงกค่ะ
ละโงกก็เริ่มวายเนาะ
จ้า วายแล้ว
เริ่มน้อยแล้วเด้อครับละโงก นี่
เพราะว่าเห็ดไข่เพิ่นก็ออกต่อเลยเนาะ
แม่นครับ
จ้า ออกหลาย
ได้ยินคนแถวนี้เขาว่าเห็ดเครื่องสิออกเนาะ เห็ดเครื่องหรือเห็ดดินทั่วๆ ไปล่ะพี่น้อง
จ้า ก็รอชมเด้อ
เพิ่นวางสั่นเนาะ
เห็ดเครื่องคือเห็ดหน้าแหล่มื้อนี้เนาะ เห็ดข้าวแป้งมื้อนี้
แม่นครับ เพิ่นสิเอิ้นเห็ดเครื่อง
เห็ดกอแดงเพิ่นนะ
ลาพี่ลาน้องเด้อครับผม บัดทีนี้
จ้า
<laughs> เดี๋ยวก็สิลุยกับเห็ดต่อแล้ว สิล้างเห็ดเด้อบัดทีนี้
จ้า
บ่ได้ว่าสิอยู่ซื่อเด้อบัดทีนี้ มีงานต่อคือเก่า
มานั่งล้างแต่ละดอกนะคะ
ครับผมครับ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ